มีนาคม เปิดโลกทั้งใบ รู้ทั้งจักรวาลกับ New Explorer ท่องไปในดินแดนต้องมน พบกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์น่าค้นหา ที่คุณจะประทับใจกับความสวยงามไม่รู้ลืม ในท่องยุโรปกับรูดี้แม็กซา พบกับการบริหารจัดการของพนักงานกว่า 700 ชีวิต และห้องพักกว่า 300 ห้อง อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จ ตามติดธุรกิจแสนยิ่งใหญ่นี้
ผมคิดว่าพวกเขาเนี่ยมีความภาคภูมิใจมากที่จะได้เห็นแชสเวิร์ธได้รับการโหวตให้เป็นบ้านประวัติศาสตร์ที่นิยมที่สุด
ในคฤหาสน์แชสเวิร์ธเดินทางสู่หุบเขาอันยิ่งใหญ่ แห่งหมู่เกาะเจจู ชมความงามของสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดจากธรรมชาติ จนถูกยกให้เป็นมรดกโลก
ยูเนสโกได้ประกาศว่าซองซานอิลชุนบงเป็นสถานที่สำคัญระดับสากลที่ช่วยให้เข้าใจในการปะทุของภูเขาไฟ
ในเหนือฟ้าเกาหลีใต้ ดื่มด่ำกับบรรยากาศสุดโรแมนติก ริมแม่น้ำเซน ชมสถาปัตยกรรมอลังการในแบบยุโรป และทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์
สถาปัตยกรรมและการออกแบบในปารีสแสดงถึงช่วงเวลาต่างๆของสิ่งก่อสร้างและกรอบเวลาของแต่ละสไตล์
ในโลกอัศจรรย์ ตอนปารีส ดินแดนแห่งแม่น้ำเซน ชมแสงสีรอบเมืองสุดตระการตา ตึกระฟ้าอันมีเอกลักษณ์ และเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า พบกับสิ่งมหัศจรรย์ที่น่าสนใจมากมาย ในเหนือฟ้าชิคาโก ทำความรู้จักกับโลกใบนี้ให้มากขึ้น ตลอดเดือนมีนาคม ทางช่อง New Explorer Good TV โทร 02 026 3399